มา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  มาแล
สตองโฮ้ดีว่าเอาขวานเก่าไปบุกอะเอาไงอะ
ว ทำไงอะ
มายืนหน้าสุดเพชรมายืนหน้าสุด
ถ้างั้นโอเค
ลืมไปขวานเก่ามันฟันไม่เข้า
ไป
ไม่ ขยับไปอีกขยับไปอีก พีทขยับไปอีก ให้มีบอมบาดิโลโคโคดิโลแบบธรรมดาไหม
มันใช้ได้
มันใช้ได้กิติแต่แค่เราทำไม่ถูก
เอาป้าเอาไงวะ
มันไม่ได้ยืนตรงแบบนี้
อ้าวตกไม่ได้เหรอ
ตรงไหน
มันไม่ได้ยืนตรงแบบนี้ แต่เราแต่เขาไม่รู้ว่ามันต้องยืนยังไง
มันยืนแบบนี้นี่แหละเขาไปดูแล้ว
อ๋อ
กินเนื้อมันดิ
มันใช่อ่ะ
เขาไม่สน
อืม
ไม่ต้องยืนตรงที่มันเบลอดมันเดินอ่ะ
น่าจะ
นี่คือส่วนของคนที่เขาตั้งใจสร้าง
มันห่างไม่เท่ากัน
ค่อย พวกเอลองซูมดิ
ก็คือเกลือแล้ว
เออเขาเขาห่าง
ไม่ได้ ตีอะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทุงทุง
เทเล่นโปรเองคิดว่าสนุกไหม
อืมเป็นไงไม่ใช่ว่ามันมีคน
ยาวไม่เท่ากัน
เพื่อนเขาได้ค้อนมาตั้งแต่ตอนไหนวะ
เอเอดูด้านหลังเอดิกิติ เมื่อกี้สิงโตมันเบี้ยวโอเค
มันอัพอะไรเร็วจังวะ
เออ
เขาเอง
เอิมพีทยังยืนไม่ตรงยืนไม่ตรงขยับมาซ้ายหน่อย
จิ๊บจิ๊บ
เจนเองเล่นไอดีแหละ
อยากได้หลัก
โล
อยากได้หลักอากาศมากกว่า
โลไม่น่า
ทำไมเองไม่เล่นเซมชอยให้เขาดูดิ
กิติ
เขาไม่เคยเห็น
ทีมชี
ใครได้หนังมา
เขาได้มันหนักมากว่าห้าร้อยตัว
มันต้องได้จังหวะ
มา
ว่ะ
แป๊บเขาอยู่ด้านหลังดีกว่า
มาหาเอง มันหิวแล้วไงใครส่งมา
เขาจะไปขโมย Skibidi Toilet
พีทเองไม่ตรงเลย
เขาจะไปขโมย Skibidi Toilet ให้ดูอะว่าเป็นไง
ก่อนแป๊บนึง
เมียงปละเมียงปละ
เพิ่งยืนให้ตรงยืนให้ตรง
เองอะยืนไม่ตรง
ยืนให้ตรงไปหลอด
กิตินั่นแหละยืนไม่ตรง
เออรอ
ตรงแล้ว เรา
รอ
เขาบอกแล้วมันไม่
ต้องเดินพร้อมกันหรือเปล่าเว้ย
มันไม่ได้ยืนอย่างนี้ มันยืนยังไงไม่รู้
เขาจะไปขโมย
มันยืนอย่างนี้แหละ
Skibidi Toilet
ยืนงี้แหละ
แล้วทำไมมันไม่ได้ล่ะ
โห
มันไม่ตรง จังหวะไงใครไม่ตรง
Skibidi Toilet เต็มเลย
เดี๋ยวแป๊บมันต้องได้ให้ได้เส้นก่อนพอได้เส้นเสร็จเราก็จะเดินด้วยกันแล้วมันก็จะบินเข้าท้องฟ้า เฮ้ย
มันไม่ต้องเดินพีทมันอยู่เฉย
ขึ้นท้องฟ้า เขาคิดว่าทำให้มันเหมือนจริงเลยการบิน
เรียกเตดิ แม่งเตไม่ยอมกลับมา เตไปเมียงประเมียงประวะ
ก็แบบ ก็ตรงแล้วนี่คุณพี่
ๆมันจะตรงแล้วแบบนั้นมันมันไม่ได้เลย
โห
เอานมยีเมาส์ในตู้เย็นให้หน่อย
เดี๋ยวเขาจ้องบอมบาดิโลโคโคดิโลแบบธรรมดาของเขาอะ
ขี้
ไม่ไม่ต้องธรรมดา
มันไม่ต้องธรรมดา
มันไปแค่บอม
อบซ่อน Skibidi Toilet
บาดิโลก็พอแล้ว เอ็งอยากได้ไอ้นั่นเหรอ
อย่าเพิ่งดู
โอเค
หรือว่ามันต้องเป็นแกร็บเท่านั้น
เขาเตรียม Skibidi Toilet ไว้แล้ว
เดี๋ยว
มันคือแก๊สเท่านั้น
พวกเองลองมาตรงนี้ดิ
ไม่กลับบ้านจนกว่าคนป่าจะไป
เขาก็ เขาก็จะได้นั่งขี้กับ
ลองมาดีดิ
อืม
ประตู
พวกเอง
อย่าเพิ่งไปรอเก็บให้หน่อย
นั่นแหละ
นี่โถส้วม Skibidi Toilet อะ
ไม่อย่าเพิ่ง เก็บให้หน่อย
แม่เขาตึงไหม
สิงโตขยับถอยหลังมา
เขาเขาสร้างโถส้วม Skibidi Toilet อะ
หันไป
เอ็งเอาโถส้วมมาจากไหน
กิติไม่ตรงอ่ะเองเบี้ยวกิติ
ห้องน้ำโว้ย
ไม่ต่างอะไรกันอะ
มันไม่ต้องเดินไม่ใช่หรอ
เข้าใจไหมคำว่าปลูกห้องน้ำอะ
เดี๋ยว นี่ไง
ไปทุกคน
ไอ้คุณชื่อเป็นเขาเลยเข้ามาแล้ว
ใต้ดินอะ
กู เย้
เขาเตรียม bandage ไว้ก่อน
หู
อืม
ทีนี้ใครแย่งได้ได้เลย
นี่ไง
เขาขอ
อยากได้เหมือนกันแฮะ
เอ๊ะ
เขา
โอ๊ยกิติเองไม่แบ่งเพื่อนเลย
เบ๊ะ
โหกิติไม่แบ่งเลยอะ
อีลอสปริเตอร์แต่เขาให้เองยืมเทอร์โบสามพัน ที่ยืมเทอร์โบเทอร์โบสามพันมั้ง
เล็กตึง
อะไรอะ ยืมอะไรเทอร์โบสามพัน
ฮะ
มีแต่ของตึงๆว่ะ
ยืมเทอร์โบเทอร์โบสามพันมั้ง
เอ็งออกเข้าใหม่ดิ เข้ามาได้ยังเลยอะ
ฮะ แต่มันก็เท่ดีนะ เอาเองมีบอมบาดิโลนี่